เอ้า เมื่อคืนฝนตกแฮงเถอะเด้ ค่ำแล้ว พ่อใหญ่อันไปเลาะเบิ่งนาไปน้อป่านนี้ ไปเลาะเบิ่งน้ำเบิ่งในไปน้อ อืม ก็นั่งอยู่ไสล่ะบาดนี้ เห็นนั่งอยู่กอไผ่ อืม เดี๋ยวไปถามมึงจะข้าวกันน่ะ โอ้ อืม แนวกินแลงเลยนี่ เลาว่าเลาอยากกินลวกผักว่าซั่น ยายอัน
หือ
เจ้าไปนาง่ายบ่
เอ้า มีไงนี่แหม คือว่าจั่งซั้น
เอ้า ข้อยถามเจ้า ไปนาง่ายบ่
อืมมีไงนี่
เอ้า
ถามผู้คนปึก
เอ้า
ถามผู้คนบ่มีสมองแหม
ปะโถ่
คือว่าจั่งซั้นมันก็ไปง่ายหั้นตั่วนี่ ทางคอนกรีตจากบ้านเราเนี่ย ไปฮอดนากัก มันสิไปยากตรงใด เจ้าไปจั่งใดก็ซั้นน่ะ
นี่
คือว่าไปยาก เจ้าลัดทุ่งลัดป่าไปติแม่ใหญ่นี่ โอ้ ทางดีๆมีให้ไปบ่ไป
เอ้า ข้อยถามว่าเจ้าไปนายากบ่ หมายความว่าเจ้าสิไปนายามใด บ่แม่นว่าทางไปง่ายไปยาก ข้อยรู้จักอยู่ว่าทางนาเฮาน่ะมันลาดคอนกรีตตั้งแต่หน้าบ้านไปฮอดนาข้อยรู้จักอยู่ ข้อยมาถามนี่ เจ้าสิไปยามใดนาน่ะน่ะ มันค่ำแล้วนี่
ติ
น้ำบ่ทันได้อัดคันแท้บ่ทันได้ไปย่างเบิ่งเลย สิมาไปยากไปง่ายอีหยังพ่อใหญ่อันนี้แหม
เอาติ
โอ้ปะโถ่ มาว่าเฮาปึกอีกป๊าดโถ่ เจ้าของนั่นละปึกอะ
ที่แรกก็บ่ว่าจั่งซี้
เลี้ยงหน่อยได้นี่เจ้านี่
เอ้า
ไปเบิ่งเลยน่ะ ไปย่างเลาะเบิ่งน้ำเบิ่งในอยู่ในไฮ่นาพุ่นน่ะป๊าดเฮาถามว่าไปนาง่ายบ่ง่ายบ่ มันสิมาว่าไปง่ายไปยากโอ้ขอละเงิดหลาย ไป ค่ำแล้วนั่นน่ะ
บักจกอยู่ไสบัดนี้
พูดบักจกสั้นอยู่ทางหุ่นเจ้าไปเอาเลย โอ้ย
โอ้ยมีไงนี่
มานั่งเล่นเสยแม่เอา
ก็บ่ว่าแต่ที่แรก โอ้สิรู้ติ
พูด
โอ้
พูดน่ะ ปัดเพิ่นสิว่าเด้ โอ้
คันอยู่ไสบักจก
อยู่นั่นล่ะน่ะบ่เห็นเตะ เอา